เรามาดูล้อพร้อมยางที่พร้อมติดตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ครบนะครับ เป็น Cosmis RT-5 ทำสี Custom Color ครับ เป็น Power Green ขอบ Super Black นะครับ 5 ก้าน 6 รู 139.7 นะครับสำหรับกระบะตัวสูง SUV PPV ทุกตัว หน้าเป็น 9 ครึ่ง Offset บวก 22 นะครับ หลังก็เป็น 10 ครึ่งนะครับ Offset บวก 22 เหมือนกันครับ จุดแรกนะครับจะเป็น ฝาก่อน ฝาเนี่ยจะไม่เหมือนกับล้อสปอร์ตทั่วไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำมาเฉพาะรุ่น RT5 เลยนะครับ จะเป็นน็อตยึด 3 ตัวไม่ใช่ฝาตบนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ มีสัญลักษณ์ Cosmis เท่ๆครับ ที่ก้านตรงนี้มีการใช้ CNC นะครับ milling นะครับคำว่า